รู้บ่ครับว่าถ้าเฮาถอดแบบเร็วเกินไปสิทำให้โครงสร้างเฮาพังได้ ลองคิดเบิ่งนะครับคือจั่งคนกระดูกหักนี่นะครับถ้าถอดเฝือกเร็วเกินไป อาจสิทำให้กระดูกหักหรือคดงอได้เปรียบเสมือนกับโครงสร้างของบ้านถ้าถอดแบบเร็วเกินไป อาจเสียให้โครงสร้างเฮาถล่มได้เลยครับผิวคอนกรีตก็มีความสำคัญนะครับถ้าเกิดคอนกรีตยังบ่ได้แข็งแรงเฮาฟ้าวไปถอดแบบเร็วเกินไป อาจเสียให้ตามเหลี่ยมตามมุม แตกบิ่นเสียรูปบ่มีความสวยงามครับข้อเสียของการถอดแบบช้าเฮ็ดให้เฮาเสียเวลางานเฮาล่าช้า ถ้าเฮาถอดแบบท้องคานหรือท้องพื้นเร็วเกินไป อาจเสียให้โครงสร้างรับน้ำหนักบ่ได้ เสี่ยงต่อการบ้านพังถล่มครับ แล้วเฮาควรรอจักมื้อ เช่นแบบข้างคาน แบบเสา แบบข้างกำแพง ควรรออย่างน้อยสองมื้อ ถ้าเป็นแบบท้องคานท้องพื้น ควรรออย่างน้อย สิบสี่ มื้อตามมาตรฐานวิศวกรรม ถ้าเป็นโครงสร้างอื่น เช่นท้องบันได ควรรออย่างน้อย ยี่สิบแปด มื้อ ในเนื้อคอนกรีตต้องใช้เวลาในการแข็งตัว ทุกมื้อที่เฮารอมีความสำคัญ ถ้าเฮาถอดแบบถูกเวลา โครงสร้างแข็งแรงปลอดภัย บ้านเฮาบ่พังถล่มง่ายครับ